สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี <coughs> ทุกท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ วันนี้ผมจะมาส่งงานเลี่ยมนะครับ มีหลากหลายแบบ ในการเลี่ยม ก็จะนำเสนอให้กับ ได้เห็นกันนะว่ามีเลี่ยมแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้ที่ร้านผมเลี่ยมแบบนี้นะครับ ผมเลี่ยมนะ อันนี้ก็เป็นการเลี่ยมล็อกเก็ตนะครับ แต่ว่า มีหน้ากากนะครับ ข้างหน้าเป็นหน้ากาก เหมือนว่าจะไม่ค่อยชัดนะครับ เหมือนว่าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นการเลี่ยมหน้ากากนะครับ เลี่ยมหน้ากาก เหลืองแดงของเจ้าคุณนอนะครับ อันนี้ที่ร้านผมก็เลี่ยมนะครับ ก็เลี่ยมแบบนี้ด้วย คือเลี่ยมค่อนข้างจะครอบคลุมอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเลนหนาๆนะผมไม่ได้เลี่ยมนะครับ เลนหนาๆไม่ได้เลี่ยมนะ <coughs> แล้วก็มีเลี่ยมแบบตั้งฐานนะครับ เลี่ยมแบบตั้งฐานคือลูกค้าเนี่ยเขาต้องการเอาไป ห้อยก็ได้ตั้งก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือการเลี่ยมเพื่อที่จะ <coughs> คือถ้าไม่ห้อยเขาก็เอาไปตั้งนะครับ ถ้าไม่ห้อยก็เอาไปตั้งนะครับ สามารถดึงออกได้นะครับ ดึงออกได้ อย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ก็ส่งอยู่6องค์นะ เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นการเลี่ยม <coughs> แบบตั้งฐาน นะครับ แบบตั้งฐาน วันนี้ส่งอยู่6องค์นะครับ ส่ง6องค์ แล้วก็ <coughs> เลี่ยมพวก อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็เลี่ยมนะครับ อย่างนี้ก็เลี่ยม แบบนี้ครับ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เลี่ยมเข้ารูปนะครับ เข้ารูป นะครับ เลี่ยมอย่างนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ยากนิดนึง เนื่องจากว่า อันนี้ผมต้องใช้แผ่นบางรองด้านหลังด้วยนะครับ แผ่นบางรองด้านหลังด้วย นะครับ เพื่อไม่ให้อันนี้หลุด คือหลีกเลี่ยงการใช้กาวในการติดนะครับ ผมไม่ได้ใช้กาวในการติดนะครับ ก็เลยต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นการเลี่ยมแบบ อันนี้คือที่ผมใส่แต่ละถุงเนี่ยคือเจ้าเดียวกันนะครับ ผมก็จะแยกใส่ อันนี้ เป็นการเลี่ยมล็อกเก็ตที่มีมวลสารอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้เขาค่อนข้างที่จะบางนะครับ ขอบนี้ค่อนข้างที่จะบาง นะครับ แล้วก็มีมวลสารด้วย ทีนี้ในการเลี่ยมเนี่ย นะครับเนี่ย เราก็จะจับขอบโดยการใช้ฝาด้านข้างเนี่ยในการที่จะ บังคับคือทับนิดนึงนะครับ ทับนิดนึงในส่วนของขอบนะครับ เพื่อไม่ให้อันนี้หลุดนะครับ คืองานทุกอย่างถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมไม่ใช้กาวในการติดนะครับ น้อยมากก็มีบางอย่างซึ่งถ้าติดก็จะบอกลูกค้านะครับ ว่าอันนี้มันจำเป็นจริงๆนะครับ มันต้องติดนะครับ อันนี้ก็เป็นการเลี่ยมลูกอมนะครับลูกอมคือข้างในเนี่ยเขาเลี่ยมสเตนเลสแล้วนะแต่ว่าทีนี้ลูกค้าต้องการ เลี่ยมแบบนี้เพื่อให้มันกันน้ำเพราะว่าสเตนเลสด้านในมันไม่ได้กันน้ำนะครับเขาก็จะเลี่ยมทับไว้แบบนี้ก็เลี่ยมนะครับ ร้านผมก็เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดหรอกครับอาจจะหยุดอาจจะมีเดือนนี้อาจจะหยุดช่วงเกี่ยวข้าวก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็ อันนี้นะครับคือการเลี่ยมครอบ เลี่ยมเดิมนะครับคือเขาอยากจะเก็บเลี่ยมเดิมไว้แล้วก็เลี่ยมครอบกันน้ำนะครับให้มันมีมิติอะไรต่างๆเขาก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้คืองานเลี่ยมนะครับโดยย่อๆโดยคร่าวๆนะครับว่าที่ร้านผมนี่ก็ มีการเลี่ยมประมาณนี้นะครับผมก็จะอัปเดตการเลี่ยมในเกือบทุกๆวันนะครับต่อไปนี้ในทุกๆวันซึ่งผม เรียกว่าล้างลาไปหลายปีเลยนะครับคือ หารหัสหาอะไรเข้า YouTube ตัวเองไม่เจอนะครับเพิ่งหาเจอนะครับก็จะเริ่มจากวันนี้ไปแล้วก็มาชมเรื่อยๆนะครับทั้งการเลี่ยม ทั้งที่เลี่ยมเสร็จแล้วนะครับก็จะเอามาแบ่งปันกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ